Hur mycket var det?
ฮะ
femtusen sexhundra.
Femtusen sexhundra อ๋อ
Räkna dem. Det ska vara femtusen femhundra.
นับให้หน่อยฟี่ นับสิ ห้าพันห้าพันหก
Va? Så kronor så, thai baht. Du skickar det.
Jag har skickat klart Thai baht. Han har i banken i Thai. Vi behöver inte växla, växla kostar lite.
Mhm.
Skicka så där är bättre.
Mhm.
ได้เท่าไหร่
Är det fyrtio?
ห้าพันห้า
Femtiofem.
fyrtio. Och så hundra kronor till.
อืม
Jag swishar dig hundra när jag kommer
อ๋ออ๋อ
senare.
อ๋อ
Efter jag checkar in också.
โอเค
hundra kronor.
มาส่งให้ย่างไปเอง จึงบ่ได้เสียค่ารถจอดฉลาดเนาะแบบนี้
Ja, det är så. Thai baht. Ja.
Hej då. Trevlig för resa.
Ja, vi hörs då. Hej då, Totte.
Hoppas allt bra för resa allting.
Ja, ขนมปัง
ขนมปัง
ขโมย ขโมยขนมปัง
ขนม ขนมปังมาม่าแล้ว
Nu har jag ingen mat kvar.
อ๋อ måste sis อ๋อ
Ingen mat i bilen.
โอเค Vi hörs nästa månad.
Ja, det gör det.
Hej då, hej då.
Ha det bra nu då.
Hej då. Ja.
ไปเฮาบัดนี้
Hej då.
Hej då.
โชคดี Merry Christmas.
Merry Christmas, good night on also.
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่
พูดหาวหลายเนาะสิได้พ่อเมียนี่ <laughs> อันเด็ด Har du pig? Har du pig för jobba? Släng upp barn. Bara jobba. <laughs> Hej då.
Hälsa.
Ja.
Ja. Ja, hej då.
ดินแผนกส่งกาแฟพี่น้อง ส่งกาแฟให้แม่ยายน้อยห่อแม่น้อยก็สิเฮ็ดขนมแม่น้อยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเฮ็ดขนมไปกินบนรถแผนกสนับสนุนส่งกาแฟไปรับหลานเขยบัดนี้ Vilken tid nu?
Kvart över fem.
Ja, det är okej. Jag du choklad, bara toffee.
Ja.
Har tid. เดี๋ยวแม่ดองสิมาหับสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวแม่น้อยอาบน้ำเพิ่งเสร็จเดี๋ยวแต่งตัวกันจ้ะไปแล้วพร้อมแล้ว กาแฟก็พร้อมแล้ว คนก็ซองทางมัน บอกว่าให้นอนก่อนเลย ฉันคิดว่าฉันไม่ง่วงนางว่าบ่ต้องท่าจักสิมาฮอดตีใดล่ะขากลับนะ Vi kan gå ner vänta.
Ja.
Inte så länge, bara fem minuter ungefär. ไปสิ ฟี่ ไปอีกห้านาทีเดี๋ยวยายก็คงโทรมาเดี๋ยวเราลงไปรอเลย Om somnar kan sova, behöver inte vänta.
Nej.
Men vi vet inte när vi åker på väg. Måste kolla.
Ja.
Kanske dåligt väg också. Eller har snö.
Nej, det tror jag inte. Kanske på gatorna här.
Ja, kanske hårt på väg.
I centrum här. Så. Men när jag kommer ut på stora vägen så då.
อ๋อ ต้องทาถ้าง่วงก็นอนเลย โอเค ให้ดอกปะปะ บอกว่าง่วงก็บ่ต้องทา ถุงเท้าไม่ใส่เหรอ หิมะกัดตีนแล้วลำบากเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ง่วงดอก ก็ได้ว่าเออง่วงบ่ง่วงก็บ่ต้องรอถ้าเธอง่วงเธอก็นอนไปเลย เพราะว่าบ่รู้ว่าสิกลับมาฮอดตีใดเนาะ ถนนก็บ่รู้ว่ามันลื่นบ่ลื่น แต่ว่าคิดว่าบ่นอนเดี๋ยวมาลุ้นกัน เพราะว่ามื้อนั้นไป ไปส่งกะ หมดเรือนบ่ได้นอน มื้อไปส่งกะ ตื่นตื่นตีอันตื่นตีสองกว่าอาบน้ำแต่งตัวตีสามเขามารับพ่อใหญ่ก็ตื่นตีสองกว่า เราก็นอนเว้นเบิดมื้อพอเราไปส่งเขากลับมาก็ไปเลาะกิน เค เอฟ ซี โอ้ เค เอฟ ซี เหรอไม่ใช่ เค เอฟ ซี อะไรวะแมคโดนัลด์ แล้วพากันย่างกลับมาบ้านบัดนี้ มานอนยามเว็นเอาบัดนี้ก็สิ ไปส่งนี่ก็พ่อใหญ่ก็สิอดนอนคือกันแหละก็สิท่าซุมเฮามาคือเก่า ยังบ่ทันได้มาอยู่ ฮะ ไม่เอาสนุดมาล่ะ แม่บอกให้เอาสนุดแทรก สูบยาเฮาห้ามบ่ได้ดอกก็ให้เขาสูบไปแต่ว่าแม่ว่าแม่ซื้อสนุดไว้ให้ใส่สนุดแทรกแม่น่ะสิตาย พ่อก็ลม พ่อก็ลมลูกก็ลม เดี๋ยวถ้ายายมารับก่อนบัดนี้
Jonas Enarsson, vad har vi berättat mer idag? Vi har berättat att
ไปซื้อไปไว้บ้านเราสักลำ
Basketliga för
<laughs> เอ็น กำละเพลง
S V T.
มามาบอกกูบ่สนกูฟังข่าว
อยาก
สูเว้าภาษาลาวกันหลายกูก็มึน แล้วว่า กูฟังบ่ออก
คิดว่าหนูเรียกแม่มั้ง
เออ <laughs> มึงต้องบอกมูลมูล มาม่าแกก็คงคิดว่ามึงคุยกับกูนั่นแหละ
Vi säger tack för idag, för att du har lyssnat. Skridsko.
แกก็เฉย ขับรถอย่างเดียว มาฮอดแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะไม่ได้บอกนางนะว่าจะมารับเนี่ยเซอร์ไพรส์นะ ไม่ได้ตอบอือตอบฮือเด้ Var ni ska stanna mamma?
Va?
Var ni ska stanna vänta?
Jag ska se om jag hittar hit.
<laughs> Eller ni måste betala för parkering eller?
Ja, men jag ska inte betala för parkeringshamnen. Jag stannar här för han kommer ut nu.
อ๋อ แกหาที่จอดอยู่แกว่าแกจะไม่ยอมจ่ายค่าที่จอดรถ เออ จอดไหนก็จอดเถอะ เอาที่สบายใจโลด มันก็ต้องจ่ายอยู่ดีแหละยายยายจะทำยังไงไม่จ่าย ไม่ ซื้อหมูเลยเข้าตู้จนนักตึงๆอยู่เนี่ยค่าจอดรถนะ
Det här.
Kan ni stanna förut eller?
Nej.
Nej, måste betala för parkering där. Måste till
Här nu.
อ๋อ
Han, där kommer de ut.
อ๋อ han kommer ut där.
Ja.
จอดแกยอมเสียค่ารถจอดรถเว้ย มาจอดตรงที่มารับมึงนั่นแหละฟี่
Mm.
Hela tiden det stanna den. ก็ต้องเสียหนึ่งชั่วโมงอยู่ดีแหละยาย Det han tycker om stanna här.
Ja, men här kan jag inte stå igen.
เลือกเอาว่าสิเอาหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงล่ะคะคุณแม่ นี่สิไปไทยก็ไปนี่ละ สิไปไสก็ไปนี่แหละถ้ามารินหาแล้วสิไปยืนถ่ายรูปโกโก้อยู่ ไม่อีกแล้วบ่ได้ไปนำเขาจักเที่ย
Här nu.
แฮ่แน่หันคอมอูดแท้
Ja, där är jag. Mm. Det här ska jag
อืม แล้วยันลูกเราบ่เห็นรถ เราสิจอดให้มันเห็นชัดๆชัดๆ Vänta två timmar. Vad gör du då? Vad länge? Welcome.
Tack så du ha. Hej mamma! Hej mamma!
<laughs> Mamma hör inte, bara vänta.
Hej.
Varför har de packat in väskan sådär då?
Den är trasig botten.
Aha.
กระป๋องกระเป๋าแตก Plastik.
Från Bangkok eller?
ไป ไป
อ๋อ ไปเอาของขึ้น
Hej då.
ช่วยเขาเอาขึ้นหน่อยเก็บขานะ กระเป๋าแตกตอนไปเหรอ หิวข้าว <laughs> Kan äta.
Jag har kaffe och mackor.
Jag har macka.
Jag har mackor med. Jag har två mackor.
Jag kan plocka väska först. Eller kan stanna äta i Sandviken om vi behöver. Äta, vad heter den?
ข้าวเหนียว
Uh, nej, vad heter det?
ลูกชิ้นข้าวเหนียว
McDonald. ข้าวเหนียวลูกชิ้น
อ๋อ
แม่นั่งฝั่งไหนหนูไปนั่ง
แม่นั่งนี่แหละข้างหลัง ไป ถึงบ้านแล้ว
เออตึงแล้ว
Vänta nu på sakta. Vänta bara väska.
กระเป๋ากระ
อ๋อโอเค
กระเป๋า Ska köra?
Ja, du får köra om du vill.
<laughs> Mamma vill vila. Varsågod.
Orkar du det då?
Ja.
อ๋อ ฮันเชอร์นะ
Jag bara varit vaken i tjugofyra timmar.
Ja, men det är väl inget.
Nej.
<laughs> เกี่ยงกันได้ป่ะนี่ ไปสิครับ ไปไปครับเขาก็นั่งคือเก่าละฮอดแล้วบัดนี้